สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับลาบแสงจันทร์วันนี้เฮาสิพามาเฮ็ดน้ำซอสอนเนกประสงค์นะครับที่เฮาเฮ็ดมื้อนี้สิได้ประมาณ45จานนะครับผมโดยประมาณนะครับ ต้องเตรียมกันตามนี้เลยนะครับเนาะครับตั้งน้ำมันร้อนๆไฟอ่อนๆนะครับ แล้วก็ใส่กระเทียมที่เฮาสับทุบเฮาทุบลงไปคั่วไปบ่ต้องให้มันไหม้นะครับพอเหลืองๆได้ที่แล้วเราก็เติมซอสหอยครับซอสหอยนี่ใส่13ช้อนนะครับ เราก็เอาลงไปร่วนใส่กับกระเทียมเลยครับ มันจะได้เพิ่มความหอมความหนืดของซอสหอยนะครับ ต่อจากนั้นก็เป็นผงชูรสนะครับผม ผงชูรสใส่ประมาณ7ช้อนนะครับอย่าลืมนะครับ สูตรนี้45จานนะครับผม ต่อไปก็เป็นน้ำตาลครับ น้ำตาลนี่ผมใส่9ช้อนนะครับ ใส่ลงไปแล้วเราก็เคี่ยวเคี่ยวกับกระเทียมเจียวเลย ใส่ลงไปครับ จากเคี่ยวน้ำตาลเสร็จแล้วเราก็รสดีครับรสดีตามมารสดีนี่ใส่13ช้อนนะครับ ช้อนโต๊ะนะครับผม จากนั้นเราก็เติมน้ำครึ่งทัพพีเนาะ จากนั้นเราก็เคี่ยวไปนะครับก็เติมน้ำสต๊อกเข้าไปนิดครึ่งทัพพีเนาะ สำหรับน้ำซอสที่เราเฮ็ดไว้นี่มันสิช่วยเราประหยัดเวลานะครับเราก็ได้รสชาติที่คงที่ที่เราสิเฮ็ดต่อจานนะครับผม จานหนึ่งมันก็สิรสชาติเหมือนเดิมประหยัดเวลาและทันการทันกินนำด้วยครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่นะจ๊ะ